รายงานผลการปฏิบัติงานประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของว่าที่ร้อยตรีวีระชัย กานิล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโศกแมว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด 9 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนทั้งหมด 136 คน ในการดำเนินงานของโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ได้ปรับปรุงกระบวนการบริหาร การปฏิบัติการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามนโยบายของต้นสังกัด จัดทำแหล่งเรียนรู้ทั้งจากกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำข้อมูลปัญหาไปสู่การกำหนดเป้าหมายนโยบาย กลยุทธ์ ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด การประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยวิธีการ PLC ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม เพื่อเป็นการตรวจสอบ เสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา และเป็นกำลังใจ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย และใช้สื่อ ICT ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมการเรียนการสอน การแก้ไขปัญหาผู้เรียนตามประเด็นท้าทายในการพัฒนางานของครู ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ การมีกิจกรรม การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ผู้เรียนมีความสามารถทางด้านกีฬา มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน ตามความต้องการและจำเป็นของผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน การส่งเสริมการกล้าแสดงออกของนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ และกิจกรรมทักษะชีวิต มีการปรับปรุงพัฒนา ปรับปรุงอาคารสถานที่ อาคารเรียน โดยเน้นที่ความปลอดภัยของนักเรียน และมีการร่วมกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับชุมชน การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง รางวัลรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1พร้อมทั้งได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพเข้าร่วมเป็นคณะทำงานในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของต้นสังกัด เข้าร่วมประชุม สัมมนา ประสานความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมและพัฒนาระบบการบริหารงานโรงเรียนบ้านโศกแมวด้วยนวัตกรรม 10 ทิศทางสร้างวิถี 4 วิธีก้าวคว้าฝันสู่ประกันคุณภาพการศึกษา โดยสร้างนวัตกรรมที่รวบรวมงานข้อตกลงในการพัฒนางานของบุคลากรในสถานศึกษาและสามารถรายงานผลการพัฒนางานได้ทางออนไลน์ผ่าน Google Site เพื่ออำนวยความสะดวกแก่บุคลากรในสถานศึกษาในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆและง่ายต่อการเผยแพร่ผลงานและการนำไปใช้ กิจกรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งระบบของสถานศึกษา กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โดยเริ่มจากกิจกรรม PLC ของครูและบุคลากรในโรงเรียนและนำไปสู่การจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ดังนี้ การบูรณาการความรู้เรื่องการแยกขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชั้นเรียน กิจกรรมขยะแลกแต้ม กิจกรรมขยะแลกออก กิจกรรมแก้วใบเดียว กิจกรรม SM Idol การดำเนินการกิจกรรมต่างๆดังกล่าวส่งผลให้ปริมาณขยะภายในโรงเรียนมีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด นักเรียนสามารถแยกขยะได้และสามารถนำขยะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากขึ้นนักเรียนมีจิตสำนึกและเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม